จุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนคืออะไรครับทุกคนต้องรู้นะครับจุดเปลี่ยนเนี่ยที่มันเปลี่ยนอยู่นะตอนนี้คืออะไรคือใครทำให้มันเปลี่ยนนะครับ โควิดไหมโควิด สิบเก้า ใช่ไหมที่แม่งเปลี่ยนทุกอย่างนะครับคุณไม่เคยทำงานอยู่บ้านคุณก็ทำงานอยู่บ้านนะฮะ เด็กนักเรียนก็ต้องหยุดเรียนนะฮะจุดเปลี่ยนนะฮะใครเคยขายของตามห้างก็ต้องอยู่บ้านนะครับนะจุดเปลี่ยนเนี่ยนะฮะจุดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไอ้โควิดเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนหมดทุกอย่างนะฮะจากคุณทำงานอยู่บ้านนะเจ้าของกิจการเขาก็เริ่มรู้แล้ว ว่าไม่มีมึงก็ได้ นะครับไม่มีมึงก็ได้ นะหรือถ้ามีมึงอยู่บ้าน งานก็เท่าเดิม งานก็ได้ผลเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนะฮะเจ้าของกิจการเขาก็เริ่มรู้เจ้าขององค์กรเขาก็เริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีพวกคุณก็ได้นะครับมันก็จะมีแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ให้เขาได้ไปซื้อนะเพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมตัวตกงานนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมตัวตกงานนะครับนะสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของคุณคืออะไรคือโลกออนไลน์นะคุณต้องผันตัวเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นะครับเพื่ออะไรนะเพื่อในอนาคตรองรับการคุณตกงานนะถามว่าเขาได้รู้แล้วเขาได้ศึกษาแล้วว่า ไม่มีพวกคุณเขาก็อยู่ได้นะมีคุณ ก็ไม่ได้ทำให้งานเพิ่มขึ้นเลยอะไรเงี้ยครับเขาก็เขาก็วิเคราะห์ได้ว่ากลุ่มนี้ไม่สามารถทำงาน ให้เขาได้แบบในระดับ ที่เขาต้องการหรือไม่มีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ใครที่ขายของตามห้างนะฮะก็อาจจะต้องปิดตัวไปนะเลิกไปนะห้างก็อาจจะกลายเป็นลานจอดรถก็ได้นะในยุคหน้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวเองนะฮะให้เข้ามาอยู่ในระบบออนไลน์นะนะ คุณก็งงใช่ไหมว่าเราจะเริ่มยังไงเราจะทำยังไง นะ เราจะขายอะไร เพราะฉะนั้นนะเราจะเริ่มยังไงนะเริ่มจากการลงมือทำนะถ้าคุณลงมือทำคุณก็เปลี่ยนนะ คุณจะขายอะไรนะอย่างที่ผมบอกไปนะ ขายความต้องการของคนนะคนคนคนทุกคนมีความต้องการนะคุณต้องการอะไรคุณลองถามตัวคุณเองดูนะเพราะฉะนั้นพอคุณรู้ความต้องการของคุณแล้วอันนั้นก็คือจุดเปลี่ยนนะ ให้คุณขายตามที่คุณต้องการนะมันก็ต้องมีคนต้องการเหมือนคุณนั่นแหละนะครับนะเริ่มยังไงฮะเริ่มจากมือถือเครื่องเดียวเนี่ยนะมือถือที่คุณมีนะชัดไม่ชัดไม่ต้องไปสนใจนะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในออนไลน์ก่อนนะก่อนที่คุณจะตกงานนะครับแล้วหลายๆกิจการนะที่ กระสับกระส่ายอยู่ก็ปิดนะคนก็ตกงานหลายๆกิจการที่กำลังไปได้ดีนะครับก็เริ่มสั่นคลอนนะเพราะฉะนั้นนะ คุณอย่ามาคิดว่าบริษัทขาดคุณไม่ได้นะองค์กรขาดคุณไม่ได้ เขาไม่มีคิดหรอกครับนะเขาก็คิดอะไรที่ทำให้เขามีผลกำไรได้มากที่สุดคุณไม่สามารถทำงานให้เขาได้ เขาก็ไม่จ้างครับหรือเขามีแพลตฟอร์มใหม่ๆมาเขาก็ไม่ต้องจ้างคุณนะเพราะฉะนั้นนะคุณต้อง เปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบออนไลน์นะนะ ง่ายๆเลยนะ คุณดูง่ายๆเลยนะมีมือถือเครื่องเดียวนะ แม่งทำได้หลายอย่างเลยร้านกล้องก็ต้องปิดไปนะร้านกล้องต้องปิดไปนะจดหมายก็ไม่ต้องส่งแล้วส่งทางไลน์นะร้านกล้องเพราะอะไรถึงต้องปิดนะคุณก็ถ่ายรูปก็ส่งเลยไม่ต้องไปล้างไม่ต้องไปอะไรนะเห็นไหมฮะแค่นี้ก็เปลี่ยนนะนะ เพราะฉะนั้นนะฮะคุณเปลี่ยนวันนี้ก็ยังทันนะครับคนเก่งนะ คนเก่งหรือคนไม่เก่งก็เริ่มจากศูนย์เพราะโควิดเหมือนกันนะคนรู้หรือไม่รู้ก็เริ่มจากศูนย์ เหมือนกันฮะในช่วงโควิดนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะคุณอย่าไปคิดนะฮะว่าหมดโควิดแล้ว เดี๋ยวมันกลับมาดีเหมือนเดิม แม่งประเทศอื่นๆที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็รู้แล้วว่า ไอ้วัคซีนเนี่ยมันสามารถทำกำไรเขาได้เยอะนะแม่งก็สร้างเชื้อตัวใหม่ๆขึ้นมาเพื่อขายนะครับ นะมันจับใครไม่ได้เนี่ยฮะมันไม่รู้ว่าใครทำนะเพราะฉะนั้นนะคุณต้องเปลี่ยนตัวเองเข้ามาอยู่ใน โลกออนไลน์นะนะเพราะโลกมันหมุนไปด้วยความรู้นะโลกมันหมุนไปด้วยความรู้นะแล้วก็วิวัฒนาการใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณไม่เดินเข้ามาในสายออนไลน์ตอนนี้นะฮะ คุณก็น่าจะช้ากว่าเขานะนะเพราะเขารวยกันไปแล้วเขาทำกันไปแล้วคนรู้จักเขาไปแล้วนะ ทุกวันนี้นะฮะ ผมก็เข้ามาอยู่ในออนไลน์นะก็ขายของออนไลน์นะโอเคก็ เดือนหนึ่งก็ได้หกหลักอ่าเพิ่งเข้ามาก็หกหลักนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะฮะ คุณเข้ามาตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ นะจำไว้นะเริ่มจากอะไรเริ่มจากมือถือนะขายอะไรขายสิ่งที่คนต้องการนะคุณไปดูว่าคนต้องการอะไรนะคุณก็ขายสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนะ เริ่มวันนี้ไม่สายนะครับไม่สายนะเราก็ลองไปคิดดูฮะเพราะโลกหมุนไปด้วยความรู้ถ้าคุณปิดตัวเองคุณก็จะไม่สามารถ เข้ามาอยู่ในระบบออนไลน์ได้นะครับฝากไว้นะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะ นะคลิปนี้จุดเปลี่ยน ต้องไปก่อนครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรหรือใครคิดว่าเป็นเรื่องจริงก็ส่งข้อความมานะช่วยกันแชร์ความรู้นะครับนะครับขอบคุณมากครับไปก่อนครับ